ราคาผักล่าสุดวันนี้ ราคากลางผักล่าสุดวันนี้วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กวางตุ้งใบ วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ สิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุย วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาว วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนวันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอมวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงวันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียววันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียววันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียววันนี้ สามสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาววันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียววันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียววันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดงวันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลืองวันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลืองวันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนวันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาววันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวานวันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม บวบงูวันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมวันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียววันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ชะอมวันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ดอกแควันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อนวันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่วันนี้ หก บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนวันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ววันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ววันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาววันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายวันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงวันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเสดิ้งวันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงวันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อวันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองวันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบวันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลางวันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อนวันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนวันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้ สอง ร้อยแปดสิบ บาทต่อมัด ดอกสลิดวันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลังวันนี้ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกวันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุกวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กวันนี้ สองบาทยี่สิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางวันนี้ สามบาทห้าสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ สี่บาทแปดสิบสตางค์ต่อลูก เห็ดกระด้างวันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาววันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าวันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวงวันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดวันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูวันนี้ สามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็กวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม